ครับวันนี้เราเปิดตัว แคมเปญ MyPlanwithYOU นะครับจาก True dtac 5G นะครับแล้วก็เราได้พรีเซนเตอร์นะครับที่เข้ามาสู่ครอบครัว True ของเรานะครับ วันนี้อบอุ่นมากนะครับ ครั้งนี้นะครับจะเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในวงการ telecom นะครับที่เราสามารถที่จะให้ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยน plan นะครับหรือมีสิทธิประโยชน์นะครับที่สามารถที่จะให้ลูกค้านะครับในกลุ่ม Gen Z เนี่ยได้อย่างโดดเด่นแล้วก็มีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ True เชื่อมั่นว่านะครับการทำแพ็กเกจโทรศัพท์สมัยนี้เนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจลูกค้านะครับเป็นที่ตั้งนะครับแล้วเราก็ได้ น้องๆนะครับซึ่งเป็นขวัญใจของคนยุคใหม่นะครับมีแฟนๆวันนี้ อบอุ่นมาก
โอนมาครับหนาแน่นเลยครับ
นะครับ หนาแน่นมากนะครับถ้าเกิดอยากจะให้คนทางบ้านมาเห็นตรงนี้เราจะรู้เลยนะครับว่ามีคนรัก Gemini Fourth เยอะมากนะครับ Gemini Fourth เป็น ไอคอนของ generation นี้นะครับ ก็ทาง True ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ต้อนรับน้องๆทั้งสองคนเข้ามาอยู่กับครอบครัว True ของเรานะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
อยากให้คุณโค้ชเชิญชวนเข้ามาเป็นครอบครัวผู้ใหญ่ ผ่านน้องๆก็ได้มาพูดถึงความรู้สึกดีกว่าว่าแบบพอวันนี้เราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อได้ครับ ก็ครับก็ดีใจมากเลยที่ปีนี้เป็นปีที่2ผมแล้วครับที่ได้เป็นครอบครัวของ ก็ดีใจมากๆที่ทางทรูให้เกียรติเลือกอีกปีหนึ่งแล้วก็ปีนี้เสริมทัพไปด้วยเจมีไนน์ด้วยครับก็ดีใจที่ครอบครัวทรูขยายใหญ่ขึ้นครับแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนในค่ายผมเหมือนกันที่อยู่ในครอบครัวทรูดีแทคก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่เป็นรุ่นพี่นิดนึงอะไรก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับก็อยากเชิญชวนแฟนคลับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น Gen Z หรือ Gen ไหนนะครับมาอยู่ในครอบครัว True dtac ด้วยกันครับ
ครับผมเองก็เป็นลูกค้า True มานานแล้วเหมือนกันครับผมแล้วก็ได้ไม่ใช่แค่เน็ตโทรศัพท์เน็ตบ้านเลยพวกนี้ True Vision เลยพวกนี้ผมก็ใช้หมดเลย แล้วก็เป็นลูกค้าของ True เองอยู่แล้ว แล้วปีนี้ได้มีโอกาสมา เป็นเรียกว่าอะไรเป็น ตัวอย่างของคนเป็น Gen Z แล้วกันครับผมก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับ True ครับ
เรียกว่าจากคนที่เป็นคนใช้มาเป็น
มา เป็นพรีเซนเตอร์
ครอบครัวแล้ว
เป็น user มาก่อนตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ ภูมิใจครับภูมิใจ แล้วก็นี่ก็เห็นได้ว่าTrue dtac นี่ดีจริงๆด้วย เพราะว่าจริงๆคนหลาย ๆ คนก็ใช้ครับผมแล้วคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็ใช้ของ True dtac เยอะมากๆครับผม
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณพี่ค่ะคุณครับ ขอบคุณครับ insert สักครู่หนึงก่อนนะ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ
ฝากแล้วแม่ฝากแล้ว ฝากแล้ว เรื่องของ
เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยค่ะ
ห้าไหม
เป็นภาพเคลื่อนไหว
เอาเลยไม่เจ็บ
ขอด้านขวาหน่อย
อ่ะเรียกนะเรียกนะ
ด้านขวาค่ะด้านขวาค่ะ ค่อยๆนะคะ